สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับผมก็เดี๋ยวในวันนี้นะผมจะมาแนะนำนะผมการตั้งค่า DPI นะครับผมของ player ท่านหนึ่งนะครับผมก็คือ 2202 นะครับผม 2002 FF นะครับผมก็คือพี่นาจานั่นเองนะครับผมก็ใครไม่รู้จักนะครับผมเขาเป็นสมาชิก clan Perfect Shot นะครับผมที่มี ROUK เป็น RUOK เป็นหัวหน้าใช่ไหม โอเค ถ้าผมพลาดข้อมูลต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็คือเป็นการตั้งค่า DPI ของ พี่นาจานั่นเองนะครับ 2002 FF นะครับผม โอเค ขออภัยที่พูดผิดนะครับ ก็เป็นการตั้งค่าของเขาเนี่ยเป็น DPI ที่แบบไม่เร็วมากนะครับผม ซึ่ง เหมาะสำหรับคนที่แบบ ไม่ถนัดแบบ DPI ไวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ถึงวิธีการ ตั้งค่า DPI กันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับการตั้งค่า DPI นะครับ ซึ่งเราต้องไปเปิดโหมดพัฒนาก่อนของมือถือโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็โทรศัพท์แต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะ หน้าต่างไม่เหมือนกันนะครับผมอาจจะเปิดได้ไม่เหมือนกันนะก็ให้คุณผู้ชมไปค้นหาดูใน YouTube นะครับสำหรับวิธีการนะอันนี้ผมเป็นรุ่นหัวเว่ยนะครับผมโอเครุ่นของผมเนี่ยให้กดไปที่การตั้งค่านะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับในแต่ละรุ่นโอเค กดไปการตั้งค่าเสร็จให้กดไปที่ระบบข้างล่างสุดเลยนะครับผม กดไปที่ระบบเสร็จให้กดคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ของเรานะครับ กดไปที่โทรศัพท์เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับแล้วให้กดไปคำว่าหมายเลขบิล กดย้ำๆนะครับ มันจะให้เราใส่รหัส ผ่านการล็อกหน้าจอนะครับให้เราใส่ไปเลย เมื่อเราใส่แล้วนะครับมันจะบอกว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยนะครับผมให้กดกลับมาแล้วมันจะมีคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาขึ้นมานะครับให้เรากดไปเลย พอเรามาอยู่กันที่หน้านี้แล้วนะครับผมก็ ให้เลื่อนไปข้างล่างสุดเลยนะครับผม ไม่สุดเท่าไหร่หรอกประมาณนี้นะครับผมให้มีคำว่าความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับผมโอเคตรงนี้เลยนะครับความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับการตั้งค่าของพี่นาจาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ปั๊บ นี่เลยนะครับผม 2002 FF นะครับสำหรับใครที่ อยากหาไฮไลท์แบบโหดๆดูนะครับมาดูติดตามคนนี้ได้นะครับอาจได้เทคนิคอะไรนะโอเคเดี๋ยวผมไปดูคลิปล่าสุดของเขาเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับการตั้งค่า DPI ผมจะถามนะว่าผมเอามาจากไหนนี่ใต้คลิปพี่เขาเลยนะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับผมการตั้งค่า ของเขาเนี่ย100ทุกอันนะ DPI 650 นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ650 นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งค่าเลยนะครับ650นะ นะครับผมการตั้งค่าแบบปกติทั่วไปนะครับของโทรศัพท์เนี่ยอยู่ประมาณ360นะครับผม ก็การตั้งค่าของ พี่เขานะครับผมก็อยู่ประมาณเป็น1เท่านะครับผม ของเดิมนะครับก็คือ650ใช่ไหม มันเป็นบวกมาประมาณ 1 เท่าอ่ะเกือบ 1 เท่าเลยนะครับซึ่งมันจะไม่เร็วมากนะครับผมสำหรับใครที่แบบไม่ถนัดไวๆนะครับผม คือมาเพิ่งปรับ DPI ครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าแบบไม่ถนัด หันหน้าจอไวๆเท่าไหร่ก็ให้ฝึกตรงนี้ก็ได้นะแบบพี่เขานะครับเนี่ยขนาดเขาปรับน้อยๆนะผมปรับ 1,400 นะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมไม่ถนัดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปอยู่กันในเกมนะครับ โอเคนะครับผมเราอยู่ในโหมด โซนฟรีสไตล์กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือการตั้งค่า DPI เนี่ย คือถ้าเราปรับไปแล้วเนี่ยแถบต่างๆของมือถือเรามันจะเล็กลงนะครับไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ มันจะเล็กลงนั่นแหละแล้ว ตอนเราเล่นเสร็จเราค่อยไปปรับเป็นเท่าเดิมก็ได้นะครับ คืออันนี้เป็นการตั้งค่าของ 2002 FF นะครับผมก็คือแคน Perfect Shot นะครับผมซึ่งเนี่ยเขาปรับไม่ไวมากนะครับผมก็ไวในระดับหนึ่งอ่ะ ก็มันสามารถลากหัวได้นะครับบางคนเนี่ยบอกว่า คือ โทรศัพท์มือถือตัวเองนะปรับเกิน 960 ไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยแค่เนี้ยเขาปรับ 650 นะครับผม คือยังโหดแล้วอ่ะ ใครบางคนบอกว่า ยิงไวยิงดีนะครับผมบางทีมันก็ไม่เสมอไปนะครับก็มันบางทีเนี่ยมันก็ ความเก่งของคนเรานะ มันอาจอยู่ที่ประสบการณ์มากกว่านะครับผมประสบการณ์นะจะเป็นครูของเรานะครับ คือเราให้หาแบบ DPI ที่เราแบบ เหมือนจะเข้ามือนะครับให้มาฝึกนะครับผมถ้าเราหาไปเรื่อยๆแบบไม่ฝึกเลยนะไม่ฝึกสักอันน่ะ คือมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับผมประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุดนะครับผมโอเคเป็นไลฟ์โค้ชแล้ว <laughs> ไม่ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่กันในแมตช์นะครับผม มา ดูนะครับว่าผมจะ ลากหัวใครได้หรือเปล่านะ เนี่ย โอเค เสียงรถอีกแล้ว นะผู้เล่นที่ปรับ เร็วๆนะครับคือมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอะ่ะ มันอาจจะหันแบบ ปวดนิ้วสักนิดนึงนะครับ เอาโอ้โหใครมานอนวะน่ะ คือผมที่ผมปรับไวๆเพราะว่าผมไม่อยากเจ็บนิ้วนะครับโอ้โหเต็มตัว โอ้โหเจอดักเกิด อ่ะมาดูนะครับว่าผมจะถัดหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหม ก็ยังเข้าหัวอยู่นะครับ บอกแล้วนะครับผมความถนัดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับให้เราไปฝึกก่อนนะครับผม ประสบการณ์คือครูที่ดีที่สุดนะครับมันยังเข้าหัวได้นะโอเคเดี๋ยวเราลองใช้ลูกซองสั้นนะครับ โอ้โหเต็มตัวเลย ต้องมีสักช็อตอะ โอ้โหซองสั้น10,000 เมตรเมื่อกี้ถ้าใครแบบไม่อยากหันเร็วไวนะครับหรือไม่ถนัดกับการหันเร็วไวก็สามารถมาฝึกแบบเขาได้นะ เนี่ยผม ดูผมไม่ถนัดนะปรับแล้วเล่นครั้งแรกอะ ดูมันจะเป็นยังไงครับ เนี่ยยังเข้าหัวนะครับ ปกติผมปรับ 1,400 นะครับผมอันนี้ผมปรับลดมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เกินครึ่งอะ โอเค โหไม่ล็อกว่ะ หมดแม็กละ โอเค ตายนะครับ อ่ะเขาเกือบตายเหมือนกัน เห็นว่าไม่โดนหัวทุกนัดนะครับ อ้าวไอตัวแอบเนียนตอนเข้ามาครั้งแรก อ่ะเห็นไหมยังโดนอยู่อ่ะ ปรับไวไม่ใช่จะดีนะครับ แบตอาจจะหมดไมค์ก็ได้นะครับ ปรับช้าๆไปก่อนนะครับ600ถึง800อ่ะประมาณนั้นเลย หรือจะเอาตามพี่เขาก็ได้นะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ผมมาแนะนำเฉยๆนะ โอ้โห อยู่กันคนละมุมเลย ยังไม่จบอะต้องได้อีกหัวหนึ่งอะ ไม่ได้ว่ะ แตก อีกหัวหนึ่ง อีกสักหัวหนึ่งโลบโลบ เอาตาย